อินเวสท์นาว ลงทุนวันนี้ โอกาสดีสร้างได้
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่ Turn Pro นะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยเราจะมาหาไอเดียดีๆ
ครับ
เนี่ย
กันใน
ใช
อืม
การใช้ชีวิตใช่ไหมพี่เพชร
่
ใช่ พูด
เออ
อืม
ถึงการใช้ชีวิตกับการเงินเนี่ยมันสิ่งที่แยกกันแทบไม่ได้
อืม ค่ะ
เราหาเงินมาเพื่อใช้ชีวิตไง
มันก็เลย
อ่ะ
เออ
ถูกเราใช้ชีวิตเพื่อหาเงินเอ้ย
ใช่
อ่ะมันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางถูกปะ
<laughs> อ่า
แล้วแต่ว่าใครจะมีความต้องการยังไง
ถูก
ใช่ครับ
อืม
ต้องถูกต้อง
ก็เลยไปเจอกระทู้ในพันทิปเขาบอกว่าระหว่างการเงินที่มั่นคง
อืม อืม
อืม
กับความรักที่ยั่งยืน
อืม
โอ้โห
คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการมีอะไรมากกว่ากัน
สองอย่างไม่ได้เหรอ
เออ
อ่าต้องเลือกต้องเลือก
เออทุกคนเออหลายคนก็อยากได้ทั้งคู่เนาะ
ต้องเลือกเหรอ เออ
เออ
ถามพี่แต่พี่แต่ว่าไง
ถ้าตอบแบบโลกสวยก็ความรัก
อืม เหรอ
แต่ถ้าเอาความจริงเอามั่นคงอะ
เออจริงจริงการที่
<laughs>
เออ
จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมันมีหลายมิติมากเลยนะมันมีหลายปัจจัยที่เข้ามามีผลกระทบคือ
ครับ
อืม
ถ้าตอนเด็กๆเราดูแต่ละครหรือเราอ่านแต่นิทานน่ะ
อืม
มันก็จะไม่ค่อยเป็นโลกแห่งความเป็นจริงเท่าไหร่ไง
ใช่ก็จะบูชา
มันโลกสวยนะ
เออมันก็โลกสวยเกินไปนิดนึงไงเพราะฉะนั้นเรามาลองดูดีกว่าว่าแล้วบรรดาพี่ๆในกระทู้นี้เขาตอบกันว่าไงบ้าง
ความรักไงเออ ในคน
คือเขาก็ตอบกันหลากหลายแต่ผมรู้สึกว่ามันมีข้อความหนึ่งที่ตลกดีเขา
อืม อืม อืม
เขาว่าไงบ้าง
บอกว่า พาเงินไปไม่ได้เมื่อตายแต่ขาดเงินแล้วรู้สึกเหมือนจะตาย
อ่า
อืม
เงินซื้อความรักไม่ได้แต่ความรักจะเสื่อมหายเมื่อขาดเงิน
อืม
อื ม
เงินไม่สามารถซื้อการนอนหลับได้แต่เมื่อไม่มีเงินแล้วจะนอนไม่หลับ
อืม อืม
เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้แต่เพื่อสุขภาพที่ดีมันต้องใช้เงิน
<laughs> อ่
อืม
เงินไม่สามารถซื้อความเก่งกาจได้แต่ความรู้บางอย่างได้มาต้องใช้เงิน
า อืม
อืม
คนโง่ดูเหมือนฉลาดเมื่อมีเงินแต่คนฉลาดดูเหมือนโง่เมื่อมีเงิน
อืม อืม
ก็
เงิน
อืม
ชัดนะชัด
เออเขาบอกว่าสุดท้ายเงินไม่ใช่ทุกอย่างทุกสิ่งแต่ทุกอย่างต้องใช้เงินนะ
อืม อ
คือพี่ไม่ได้เป็นลัทธิสุดโต่งเท่าไหร่ไง
ืม
แต่พี่เป็นลัทธิสุดนิยม อันนี้ยอมรับ
ค่ะอืม
ครับ
เราต้องแบ่งให้ออกว่าความสุขในชีวิตของเรามันคืออะไรบ้างคือหลายๆความสุขมันจำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกัน
อืม
อืม
อืมอืม
การที่เราจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปอะไรเงี้ย เออ จะอยากเห็นรอยยิ้มของท่านน่ะให้เห็นอะไรที่มันต่างไปจากเดิมบ้าง
อืม
มันก็ต้องใช้เงินไง
ใช่ถูกต้องแต่
เออแต่
ในมุมมองทีน่านะทีน่ามองว่าเงินมันเป็นมันเป็นเครื่องมือหนึ่งอะมันเป็นสื่อกลางสื่อหนึ่ง่ที่ทำให้
ใช
ครับ
เราไปหาความสุขเหล่านั้นได้แต่เนื่องจากด้วยเงินมันมีจำกัดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิถีของคนที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็สมดุลจริงๆอะมันต้องรู้จักหา
อืม
อืม
รู้จักเก็บแล้วก็รู้จักใช้ด้วยนะคะ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้โหหาอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวแล้วไม่ใช้เลยมันก็ไม่มีวันมีความสุขหรอกถูกป่ะรู้
ครับ อืมระหว่างทางมันก็ดูจะอัตคัดขัดขัด
ใช่หรือว่าจะใช้อย่างเดียวแต่ไม่เก็บเลยไม่หาเลยมันก็ไม่มี
อืม
นอนไม่หลับไงเออจริงๆอันนี้
ความสุขเหมือนกันนะถูกปะอ่า แต่ว่าเห็นด้วยว่า อย่างน้อยๆเนี่ยเงินมันใช้ถ้าใช้ในทางที่ถูกต้องอย่างเรื่องของการเอาไปต่อยอดความรู้
อ่
กับพวกเราเนี่ย
อ่
า
แหละ
ถูกต้อง
าอ่าอ่า
เออ
คอร์สของเราใช่ไหม
ใกล้แล้ว ใช่คือจริงๆ
เออ
มือใหม่ Turn Pro มือใหม่
มันใกล้ถึงแล้วจะเริ่ม
อืม
Turn Pro
ต้นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้แล้ว แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วย
ใช่ ถูกต้องเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดใครตอนนี้ลงสมัครมาเข้าคอร์สเนี่ยแล้วจ่ายเงินเป็นคู่
อืมอืม อ่า
เน้นย้ำว่าเป็นคู่นะ
อ่า เข้ากับ
จ้ะ
คือสองคน
topic เลยเข้ากับ topic เลยเริ่ม
ใช
อ่า
ต้นชีวิต่คู่
เออ
อ่าเรา
เออ
หรือ
ก็ชวนคู่เราเนี่ยมาสร้าง
นั่นแหละ
สร้าง
ฐานะทางการเงินที่มั่นคงผ่านการลงทุนไปด้วยกัน
ถูกต้องจะดีกว่าไหมที่เราจะสร้าง mindset ที่มันเหมือนกันเดินไป
อืม
อืม
พร้อมๆกันไม่ต้องแบบสุดโต่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืมอืม อืม
ครับ
อืม
ถ้ามาเป็นครูครั้งนี้เนี่ยครูด้วยนะ
<laughs> คู่คู่คู่
เป็นคู่เป็นคู่เจ็ดหมื่นห้าเท่านั้นเออ
อ่าก็ลดไปนะจาก
อ่า
ลดลงไปอีก
ราคาปกติสามหมื่นเก้าพัน
ใช่
บาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้รีบสมัครกันโปรโมชั่นนี้มีไม่กี่วันเท่านั้นนะ
อืม
จะหมดวันพุธแล้วนี่แหละ
ใช่ให้ลองโทรมา
ครับ
เออ
สอบถามกันได้นะคะ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท money channel ดอท co ดอท ที เอช หรือโทรสอบถามกันได้เลยตอนนี้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ สาม สี่ นั่นเองอย่าลืม
ใช่เลย
อืม
นะคะว่า สิบหก กูรูที่ไม่เลือกสังกัด แต่ว่าเราคัดมาเน้นๆ ในการให้ความรู้แล้วก็มาร่วมสร้างกิจกรรมเวิร์กช็อปด้านการลงทุนไปด้วยกันกับเรานะรอพร้อมอยู่ละ
จริงๆตอนรับโทรศัพท์พี่
อืม
marketing แอบบอกมาเหมือนกันนะมี
อืมอืม
ครับ
คำถามว่าคนที่ไม่เคยเลยทางด้านการลงทุน
อืม
หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเลย beginning จริงเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
เขาจะทำมาได้เขาจะเข้าได้ไหม
เออ
มันได้นะมาเหอะอยากให้มาแล้วยิ่ง
อืม
ถูก
แบบจับมือกันมาเป็นคู่แบบนี้อย่างน้อยๆช่วง
อืม
ครับ
แรกๆที่เข้าโครงการเนี่ยก็จะได้มีเพื่อนคู่คิดกันมาก่อนแต่
อืมอืม ใช่
เราอยากจะบอกจริงค่ะว่าครั้งนี้คุณจะได้เพื่อนกลับไปมากกว่าที่คุณ
อืม
หรือจะมาหาคู่ในงานก็ได้
คิดแน่ๆ เฮ้ย
อะไร
อะไร
ไม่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 อันนี้เราไม่นับเราเน้น
เอา เอาไม่ได้
เออ
เราเน้นสร้าง connection การ
ถูก
อ่
สร้างเน็ตส
ต้อง
า
ร้าง network อ่าของการลงทุนและเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นเองนะ
สร้างกลุ่ม
ครับ
คะเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะให้รีบๆจับจองที่นั่งกันเข้ามานะคะตอนนี้ก็มามากกว่าครึ่งทางละนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าสมมุติว่ามีโปรโมชั่นอะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะเต็มเร็วขึ้น
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นรีบๆตัดสินใจกันเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่รู้อยากลองฟังดูก่อน
พลาดไม่ได้ช่วงหน้าค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากทางพี่สมเกียรติไอซารีแมนนั่นเองจะมาพูดคุยกับเราต่อเนื่องนะคะว่าพอเขาเข้าสู่โลกของการลงทุนแล้วนะตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะอัปเดตเรื่องของความ
อืม
อืม
รู้พี่สมเกียรติทำ
อืม
ครับ
ยังไงบ้าง
ใช่แล้วค่ะแต่ช่วง
อืม
อืม
นี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นิดนึงพี่แต่ของพี่แต่ที่ไหน
จากโรบินสันเหมือนกันทีน่าด้วย
อ๋อจากโรบินสันเหมือนกันอยากมีแบบว่าเยี่ยม
ใช่
เอ
ลดอายุแบบ
เออน่ารัก
อนี่
นี้
ปะล่ะ
เอฟคู่เหมือนกันนะเอฟคู่
เออ ลายอ๋อเยี่ยมคู่อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อกับคู่นี้
ไม่ใช่เธอไง
เออพอ
เออ
ทุกอย่างดูเป็นคู่สำหรับเธอนะคะเพราะฉะนั้น
ไป พักดีกว่าพักดีกว่า
<laughs>
จ้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามพี่แต่ได้ในช่วงของ
ค่ะ
Turn Pro ค่ะ